พลอยบุษราคัมบางกะจะชุดนี้พลอยรวมไซส์ทั้งหมด
เป็น มี
สองร้อยสิบสาม กะรัตเป็นชุดที่เจียระไนพลอยรวมไซส์ตั้งแต่เม็ดหนึ่งกะรัตจนถึงสามกะรัตพลอยบุษราคัมบางกะจะสำหรับผู้ชื่นชอบอัญมณีไทยแท้ที่มีเอกลักษณ์ด้านสีและประกายไฟราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดความใสของเนื้อพลอยเชื่อว่าช่วยขับไล่ความวิตกกังวล
เป็น มี เหมาะ ที่ ราคา และ เชื่อ
สร้างสมดุลของร่างกายเพิ่มความร่ำรวยเสริมความมั่นใจและความสงบทางจิตใจอัญมณีประจำผู้เกิดเดือนพฤศจิกายน
และ ช่วย เป็น และ
วันจันทร์ การเจียระไนพลอยก็จะเป็นการเจียระไนเหลี่ยมแบบสมัยใหม่พลอยชุดนี้เหมาะแก่การนำไปขึ้นตัวเรือนทำหัวแหวนทำเครื่องประดับต่างๆเหมาะแก่การสะสมนำไปเพิ่มมูลค่าในอนาคตสามารถนำไปแยกเม็ดขายให้มูลค่าเพิ่มขึ้นพลอยบุษราคัมบางกะจะเป็นอัญมณีตระกูลคอรันดัมเดียวกับทับทิมและไพลินความแข็งระดับเก้าโมสเกลมีแหล่งกำเนิดหลักจากเหมืองบางกะจังหวัดจันทบุรีเป็นหนึ่งในแหล่งพลอยสำคัญของไทยเพื่อนๆมองว่าสวยก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจพลอยชุดนี้ก็สามารถทักข้อความมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ทำ ทำ และ และ ทำ พลอย ในตระกูล เช่น มี โดย จะ ซึ่ง หาก และหาก